มาดูวิธีการชาร์จกันดีกว่านะครับ ว่าทำยังไง อันนี้ผมต่อตัว เช็คไฟไปแล้วด้วยนะนี่จะเห็นดูนะครับว่ามีค่าวัตต์อะไรตรงนี้ได้นะผม เสียบตัวสายตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับเปิดฝาขึ้นมา แล้วก็เสียบตัวนี้มันจะเป็นร่องแบบนี้ นะครับใส่สลับขั้วไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีหัวบากตรงนี้อยู่ ครับใส่เข้าไป ปุ๊บ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ยังไม่มีสถานะไฟอะไรขึ้นตรงนี้ทั้งนั้นนะครับ เรามาเสียบปลั๊กไฟตัวนี้เสียบปุ๊บ ปุ๊บ ทำงานแล้ว นะครับจะเห็นสถานะไฟเกิดขึ้นนี่ ตัวนี้ไฟเขียวขึ้นแล้วกำลังเช็คอยู่นะครับ แล้วก็พัดลมทำงานแล้วได้ยินนะ ครับสถานะพัดลมทำงานแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการเช็ค สถานะ แล้ว พอระบบมันเช็คเสร็จ นี่จะขึ้นเป็นสถานะไฟสีแดงกระพริบแล้วนี่ กระพริบแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะว่าค่าวัตต์เพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ค่าวัตต์ขึ้นไปที่ 852.6 วัตต์ นะครับ 852.6 วัตต์ เป็นการกินพลังงานของตัวไฟบ้านตอนนี้นะที่ชาร์จเข้า นะครับ ผมมีแอปพลิเคชันด้วยที่ใช้ในการเช็คตัวการกินพลังงานแบบพลังงานรวมนะครับจริงๆเช็คจากตัวนี้ก็ได้ อันนี้มันดูลำบากหน่อยดูบนแอปดีกว่า นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการ summary มาให้ว่าสุดท้ายแล้วใช้พลังงานไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้กันว่า ชาร์จจนเต็ม ใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ล่าสุดที่ ขี่ไปเนี่ย เป็ดเสร็จแล้วแบตเตอรี่ใช้ไป 50% จริงๆจะบอกว่า 50% แบบ 50% จริงๆก็ไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ไปแล้วประมาณหนึ่งเหมือนต้นคลิปที่ผมบอกนะบิดกระชากไปประมาณ3โลได้ นะครับเพราะฉะนั้นพลังงานก็ไม่ได้เต็ม 100% แล้วก็มีการชาร์จทิ้งไว้แล้วก็ถอดออกเนี่ยข้ามคืนมาแล้วมันน่าจะมีการคายประจุบ้างนิดหน่อย ผมตีซะว่าน่าจะประมาณสัก 98% 98 95% ผมเดานะ เพราะว่าพวกนี้มันมองลำบากนะครับแค่ถามว่าเต็ม 100% ไหมไม่เต็มแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบตเตอรี่เนี่ย ตอนเอาออกมาจากรถนะครับ แล้วก่อนจะออกจากรถเนี่ยผมเปิดขึ้นมาใหม่รอให้แบตเตอรี่มันเย็นแล้วมาเช็คดูเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% นะครับ กับระยะทางหน้าไมล์อยู่ที่29กิโลกว่าๆนะครับ diff จาก GPS ไม่มากนะครับนิดเดียว GPS รู้สึกจะอยู่ 28 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 50% เนี่ยชาร์จกลับเข้าจนเต็มเนี่ยใช้พลังงาน ไปเท่าไหร่ในการที่จะชาร์จให้มันเต็มนะครับ แต่ผมแจ้งคร่าวๆไว้ก่อน นะก็คือสถานะของตัว ไฟสีแดงกระพริบเนี้ยถ้ามันเต็มนะ ตอนนี้มันชาร์จอยู่นะครับ ไฟสีแดงขึ้น ถ้ามันเต็มนะครับ มันจะเป็นสีเขียวค้างนะครับ แต่ตอนที่มันเป็นสีเขียวกระพริบเนี่ย เต็มแล้วแล้วยังเต็มแล้ว เพียงแต่ว่าสีเขียวกระพริบเนี่ยมันยัง balance ในส่วนของตัว แบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในของตัวเนี้ยตัวเคสตัวเนี้ย balance พวกเซลล์แบตต่างๆให้มันได้เขาเรียกว่าได้ไฟที่เสมอกันนะเซลล์แบตใดแบบหนึ่งมันจะได้ไม่เสื่อมนะครับ ตัวเลขวิ่งของการชาร์จจะอยู่แถวๆนี้แหละ 800 กว่าๆนะครับไม่ผมดูผมไม่เห็นว่ามันจะทะลุไปถึง 900 นะครับ 850 วัตต์ไฟบ้านถามว่าจะต้องใช้สายไฟเบอร์ขนาดไหนแต่ผมให้ดูนะครับคำนวณดูแล้วกัน800เมื่อตีซะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่860 วัตต์ 860 วัตต์ นะครับ หารด้วย 220 โวลต์บ้านเรา ก็จะใช้กระแสสำหรับไฟ AC อยู่ที่ 3.9 แอมป์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปลั๊กทั่วๆไปโอเคไหมปลั๊กทั่วไปผมว่าก็โอเคนะ ไม่ได้ลำบากอะไรในการใช้งาน กินไฟน้อยกว่าเตารีดด้วยซ้ำไปเพราะเตารีดมันแบบพันนิดๆอ่ะนะครับ ถ้าเตารีดตัวใหญ่ก็3,000 วัตต์ นะก็ 10 แอมป์ ตัวนี้ก็ไม่ถึง ตัวนี้ไม่ถึง จะเรียกว่า 10 แอมป์ก็ไม่ได้ดิ 3,000 วัตต์นี่มันเกิน 10 แอมป์ไปแล้ว นะครับ อย่างนี้ 3.9 แอมป์เผื่อบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปชาร์จปลั๊กไฟบ้านขนาดไหน เพราะในบ้านส่วนใหญ่ก็จะคุยกันอยู่ที่เป็นกระแสเป็นแอมป์นะครับ งั้นปลั๊กสามตาทั่วไปอะไรก็ใช้ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบโหปลั๊กขนาดใหญ่แบบผมขนาดนี้ เพราะไอ้ตัวนี้มันรับโหลดกันแบบ 3,000 กว่า 3,000 กว่าวัตต์ 10 กว่าแอมป์สำหรับตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าใช้ปลั๊กตัวใหญ่ได้ก็ดีครับ เพราะว่า ตัว connector หรือว่าสายไฟมันจะได้ไม่ได้เกิดโหลดให้เกิดความร้อน แล้วก็กันไว้ก่อนนะ ทิ้งเวลาในการชาร์จไป อยู่ที่แบตเตอรี่ครับว่า เราใช้เวลาในการชาร์จตามจำนวนการใช้งาน อย่างตรงนี้ใช้ไป 50% แบตมัน 40 แอมป์ถูกไหม 40 แอมป์มาผมคำนวณให้ดูแล้วกันเผื่อเพื่อนๆบางคนอยากจะรู้ เป็นการคำนวณคร่าวๆ <coughs> โวลต์คูณแอมป์มันจะได้เท่ากับวัตต์นะครับ ตัวนี้ 40 แอมป์ 72 โวลต์ มันก็จะมีไฟอยู่ 2,880 วัตต์ต่อชั่วโมง นะครับ ถ้าเราชาร์จด้วย ไฟเข้าอย่างตัวเนี้ยไฟเข้าอยู่800กว่าวัตต์ หาร2นะหาร2นะเพราะว่าไฟมันเหลืออยู่ในแบตเตอรี่เนี่ย 50% อ่ะ 1,440 วัตต์ หารด้วย 850 วัตต์ที่ชาร์จเข้าตอนนี้เราจะใช้เวลา 853 วัตต์เราใช้เวลา 1.68 ชั่วโมงก็ตีซะว่า แถวแถวชั่วโมง40 นาทีนะผมประมาณการประมาณนั้นนี่ประมาณแบบคร่าวๆนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบเอ้ยใช้เวลานานแค่ไหนอะไรเงี้ยมันคำนวณย้อนกลับไปดูได้ นะครับให้ดูเป็น ความรู้นะครับนี่ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ 834 วัตต์จากตัวแอปนะแต่ตัวนี้มันฟ้อง853นะครับมี diff กันอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าผมเชื่อตัวไหนผมเชื่อตัวนี้นะเพราะอันนี้มัน เสี่ยวมี่เลยตัวนี้เสี่ยวมี่เลยนี่คือตัวเสี่ยวมี่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อันนี้เป็นตัวธรรมดาทั่วๆไปที่เห็นอยู่นี่คือผมต่อ2อันนะตัวนี้ตัวที่โชว์หน้าจออยู่และตัวนี้คือ smart plug นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าใช้เวลาไปนานแค่ไหนแล้วก็ใช้ไฟทั้งหมดชาร์จเต็มเนี่ย ใช้ไฟไปเท่าไหร่และคิดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็คือชาร์จเต็มแล้วนะครับวัตต์เหลืออยู่ประมาณ80กว่าวัตต์แล้วก็สังเกตดูสถานะไฟสีเขียวกระพริบ ตอนนี้ฟ้องอยู่ประมาณนี้นี่ 87.91 วัตต์นะครับตอนนี้คือจริงๆก็คือเต็มแล้วนะไฟเขียวกระพริบ ตอนนี้มัน balance เซลล์แบตอยู่ข้างในพัดลมตัดพอดีเลย ตอนนี้ balance แล้วนะพัดลมตัดไปแล้ว นะครับ เขียวกระพริบอยู่เนี่ย balance เซลล์แบตอยู่เดี๋ยวถ้าเขียวค้างนี่ก็คือ เสร็จเรียบร้อยเต็มถอดได้นะครับจริงๆตอนนี้ถามว่าถอดได้ไหมถอดได้แล้วนะจริงๆก็เต็มแล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ balance เซลล์แบตผมก็แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยรอให้มันเขียวค้างดีกว่ามันจะได้ balance เซลล์แบบเต็มที่ 100% เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปใช้อายุแบตมันจะได้ใช้ได้นานๆนี่พูดถึงจบพอดีเลยเห็นไหม ตัดเรียบร้อยแล้วเขียวค้าง นะครับสังเกตดูก็ได้ว่าที่ตัววัตต์มิเตอร์ก็ฟ้องว่าตอนนี้ใช้ไฟจ่ายแค่เลี้ยงตัว power supply ตัวนี้แค่นั้นเอง charger 2.4 วัตต์ นะครับก็คือลงแล้ว ไฟเขียวค้างถอดได้ไม่มีปัญหาแล้ว นะครับ ก็แค่ปิดสวิตช์ ปิดเสร็จเรียบร้อยถอด charger นะครับแล้วเราก็ไปที่รถ ใส่เข้ารถก็ทีนี้มาดูวิธีการในการใส่ แบตเตอรี่แล้วกันนะครับก็ จัดการเปิดใต้เบาะก่อน on มาที่ off ใช่ไหมบิดหนึ่งทีเปิดเบาะ นะครับก็จะเห็นนี่ชุดแบตเตอรี่1เซลล์ ไม่ใช่1โมดูลอยู่ตรงนี้นี่1ชุดนี่ นะครับตัวนี้มันใช้แบต80 แอมป์อยู่นะครับใส่ได้2ลูกนะสังเกตไหมเนี่ย ช่องลึกนะนี่ ท่านชายถามว่าเก็บของได้เยอะไหมก็ต้องบอกว่าเก็บได้เยอะแหละ แต่เก็บหมวกกันน็อกเนี่ยไม่ได้นะครับ อ่ะ ยกเข้าไปครับเวลายกนะ นี่ ใส่เข้าไปแล้วมันเป็นช่องของมันเลยอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะอันนี้ผิด เดี๋ยวสายไม่ถึง หันมาประมาณนี้ทิศทางเดียวกันนะครับเปิดฝามาดูจะเห็นว่าเนี่ยมี connector หันหัวมาทางนี้เห็นไหม เบรกเกอร์เราปิดอยู่แล้วนะ ตรงนี้เป็นสลัก ให้เรายก เห็นไหมครับ หัวเป็นแบบนี้ เราก็ใส่อย่างนี้เข้าไป ตามเดียวกันนะแบบเดียวกันเลย สลับกันไม่ได้ขนานกันนะตัวนี้คือต้องสลับนะครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ครับ พร้อมใช้งานอันนี้เปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยละ พอเปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยคราวนี้ก็คือพร้อมใช้ละเนี่ยสังเกตดู ติดละ พร้อมใช้ แบต 100% เรียบร้อย 100% แล้วนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ก็มาสรุป เรื่องของการชาร์จแบตเข้าไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเราชาร์จแบตเข้าไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่า แบตเตอรี่ของตัว Dreamer Fun L เนี่ยมันเป็นแบตขนาด 40 แอมป์นะครับตีตัวเลขออกมาเป็นวัตต์ก็อยู่ที่ 2.88 กิโลวัตต์นะครับหรือ 2,880 วัตต์อ้าวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ผมใช้ไป 50% เพราะฉะนั้น 50% เนี่ยมันก็อยู่ที่ 1,440 วัตต์ นะครับ 1,440 วัตต์ก็ตามนี้เลยเป๊ะเลยเห็นไหม นะเพราะว่าตัวมิเตอร์ผมมันก็เช็คออกมาว่าชาร์จไฟเข้าไป 1,400 วัตต์นะครับหรือ 1.4 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับซึ่งเฮ้ยอันนี้เป๊ะเห็นไหมเป๊ะๆเลยนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้ 1.4 กิโลวัตต์เนี่ยมันก็คิดเป็นเท่าไหร่ 1.4 หน่วยนะครับผมตีตัวเลขค่าไฟ หน่วยละ 4 บาทบ้านผมนะครับตีตัวเลขประมาณนั้นเพราะฉะนั้น 1.4 หน่วยเนี่ยผมไปคูณ 4 มันก็เท่ากับผมจ่ายค่าไฟในการชาร์จคราวนี้ไป 5.6 บาทนะครับก็คือ5บาท60 ตังค์5บาท60 ตังค์ผมขี่ไป29 โลครับหารด้วย 5.6 ตก เฮ้ยเดี๋ยวผมคำผิด 5.6 นะ5บาท60 ตังค์หารด้วย29 กิโล ก็จะตกแล้วอยู่ที่กิโลละ19 สตางค์ นะครับเอ๊ะผมคำนวณถูกไหม5บาท60 ตังค์นะครับหารด้วย29 กิโลที่วิ่งไปใช่ครับกิโลหนึ่งก็19 สตางค์ นะครับประมาณนี้ซึ่งก็ถูกมากนะ เพราะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเกินนะครับอย่างตอนนี้ E20 ผมตีไว้29บาท50 ตังค์ นะครับผมใช้คิวบิกอยู่เนี่ยมัน วิ่งอยู่ประมาณ44กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ 29.5 นะครับ เอาไปหารด้วย44กิโลเมตรต่อลิตรก็ตก ลิตรหนึ่งกิโลหนึ่งอยู่ที่67สตางค์ซึ่ง ตัวไฟฟ้าเนี่ย ผมใช้ไปแค่19สตางค์เท่านั้นเองนะครับก็ถูกกว่ากันอยู่พอสมควร นะครับอาหาร 0.19 ดูก็เห็นความต่างมันก็คือ3เท่ากว่า 3 เท่ากว่าๆซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าในตัวไฟฟ้าเนี่ยผมตะบี้ตะบันบิดเลยนะแต่ถ้าเป็น cubic เนี่ย วิ่ง 44 ก็คือผมก็ยัง ไม่ได้แบบบิดหมดปลอกเพราะหมดปลอกมันจะไม่ได้ตัวเลขเนี่ยนะหมดปลอกมันจะ รู้สึกจะเหลืออยู่แค่ 30 ปลายๆนะ30 ปลายๆ 29.5 นะครับเมื่อกี้นี่คือราคาต่อลิตรนะ หารด้วย 38 แล้วกันนี่มันก็จะกลายเป็นกิโลละ 77 สตางค์ นะครับประมาณนี้ซึ่ง ไอ้รถไฟฟ้ามันแค่ 19 สตางค์เท่านั้นเองในขนาดบิดแบบหมดปลอกแล้วนะครับโดยรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราแบบว่าเราไม่บิดหมดปลอกเนี่ยมันก็ยิ่งประหยัดกว่านี้อีก นะครับก็จะน่าไปเหลือตัวเลขประเภทแบบว่าหลัก ไม่ถึง 10 ตังค์น่ะประมาณนั้นนะครับก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลครับเป็นอะไรที่ดูแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับอัตราเร่งอะไรก็ใช้ได้แล้วก็ได้เรื่องของ ความเงียบนะผมก็ไม่ค่อยชอบท่อเสียงดังสักเท่าไหร่นะก็ตอบโจทย์ครับถือว่าดีทีเดียวเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งพลังงานสะอาดครับเพราะว่าสุดท้ายผมว่าในอนาคตหนีไม่พ้นหรอกครับยังไงเราคงต้องไปเทรนด์นี้แหละเพราะว่าตอนนี้ในประเทศจีนเองเขาก็ใช้รถไฟฟ้ากันแล้วในเขต หัวเมืองจริงๆงั้นรถที่เป็นพวกเครื่องสันดาป นะครับก็เข้าไปในเมืองไม่ได้แล้วเพราะเขามีปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เหมือนกันซึ่งบ้านเราก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับตัว EV คราวนี้ที่เอามารีวิวกันก็คือ Dreamer Fun L นะครับมาถึง episode ที่ 3 และจบแล้ว นะครับก็ น่าจะทำให้ หลายคนได้หายข้อสงสัยกันนะสำหรับตัวรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ที่เอามารีวิวในคราวนี้นะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy6395 นะครับสวัสดีครับ